สวัสดีค่ะ เราจะมาเรียนรู้เรื่องอุดมการณ์สหกรณ์กันนะคะ สหกรณ์ไม่ใช่เพียงองค์กรทางเศรษฐกิจ แต่เป็นระบบความคิดและการดำเนินชีวิตร่วมกันที่ตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเชื่อว่า การช่วยตนเองและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน จะนำไปสู่การกินดีอยู่ดี มีสันติสุข เรามาดูความหมายของอุดมการณ์สหกรณ์ค่ะ อุดมการณ์สหกรณ์คือ แนวคิดพื้นฐานที่สมาชิกสหกรณ์ยึดถือร่วมกัน ในการดำเนินกิจการของสหกรณ์เพื่อช่วยเหลือตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกัน โดยไม่มุ่งเน้นผลกำไรสูงสุด แต่เป็นการเน้นการพัฒนาคุณภาพชีวิตของสมาชิกให้ยั่งยืน เรามีความเชื่อเกี่ยวกับเรื่องอุดมการณ์สหกรณ์กันนะคะ ความเชื่อร่วมกันที่ว่าเป็นรากฐานของอุดมการณ์สหกรณ์ มีความเชื่อร่วมกันดังนี้ก็คือ หนึ่ง เราเชื่อในเรื่องของพลังของการรวมกลุ่ม เมื่อรวมตัวกันด้วยจุดประสงค์เดียวกัน ย่อมมีอำนาจต่อรองสูงขึ้น มีโอกาสพัฒนาตนเองและช่วยเหลือซึ่งกันและกันได้มากกว่าการทำงานคนเดียว สอง เชื่อในความเสมอภาคและความเป็นธรรม ก็คือสมาชิกทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกันในการแสดงความคิดเห็นและการตัดสินใจ แม้ว่าการถือหุ้นจะต่างกันก็ตาม สาม เชื่อในเรื่องของประชาธิปไตย การบริหารงานของสหกรณ์เป็นไปแบบประชาธิปไตยก็คือ สมาชิกหนึ่งคนจะมีเสียงหนึ่งเสียงในการตัดสินใจ ไม่ได้ตัดสินใจด้วยว่าใครมีเงินทุนที่มีจำนวนมากกว่ากัน สี่ เชื่อในความร่วมมือและการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน สหกรณ์ไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่ง แต่เป็นของพวกเราทุกคน ทุกคนต้องช่วยกันทำงาน ช่วยกันคิดร่วมกัน และแก้ปัญหาร่วมกัน ห้า เชื่อในความซื่อสัตย์และความโปร่งใส เพราะมันเป็นหัวใจของสหกรณ์ สหกรณ์ต้องมีการบริหารงานอย่างเปิดเผย ตรวจสอบได้ และทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม หก เชื่อในพลังของการเรียนรู้ก็คือการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ พัฒนาความรู้และคุณธรรมของสมาชิก เพื่อให้สหกรณ์เติบโตได้อย่างมั่นคง เจ็ด เชื่อในความรับผิดชอบต่อชุมชนและสังคม สหกรณ์จะต้องไม่ลืมรากเหง้าของตนเอง คือเราจะต้องพัฒนาชุมชนรอบข้างไปพร้อมกับการเติบโตของสหกรณ์ไปด้วยกัน จุดมุ่งหมายของอุดมการณ์สหกรณ์ก็คือ เพื่อสร้างความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจ และลดความเหลื่อมล้ำในสังคม รวมถึงส่งเสริมให้สมาชิกทุกคนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และพัฒนาสังคมอย่างมีส่วนร่วมและยั่งยืน